คิมแทฮยอน ไอ้เวน แกกินยาไม่เขย่าขวดเหรอวะ ไอ้สวะหมาไม่แล โดนสตีนอีกแล้ว
สามสิบห้า ปีตลอดทั้งชีวิตในฐานะคนไร้พลัง ฉันทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ ตั้งแต่ฝึกฝนร่างกายขั้นพื้นฐาน จนถึงรู้ข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวกับ Abyss และ monster ความรู้เกี่ยวกับ skill อันหลากหลาย และรวมไปถึงทักษะการต่อสู้ต่างๆ เพราะอย่างนั้นไม่มีทางที่ฉันจะแพ้ให้ไอ้พวกโจ๋ไร้การฝึกฝนอย่างพวกแกที่แม้แต่ฉันก็ยังไม่รู้จักหรอกนะ เอ้ย เอื้อ ไม่ใช่แค่ทักษะการต่อสู้พื้นฐานก็จัดการพวกแกได้หมดแล้ว และแน่นอนว่าฉันต้องฝึกฝนร่างกายแบบเดิมใหม่อีกรอบ แม่งโคตรจะไร้สาระ
อะไรวะ ปลุกพลัง คิมแทฮยอน ไอ้เรียม แกได้ตายแน่
ผิวหนังหินผาสี่เสริมแกร่งร่างกายด้วยหินที่ผุดขึ้นมาจากผิวหนัง เฮ้ย หืม
ว้าทำหาอะไรของแกวะ
ต่อยหน้ามันด้วยมือเปล่าเจ็บชิบหายเลยเว้ย
<laughs> จะวางท่าก็ควรรู้ขีดจำกัดของตัวเองด้วยสิ คราวนี้สติแกกลับมาหรือยัง ไอ้คนไร้พลัง ฉันสวัก แล้วคราวนี้จะเอาไงต่อล่ะหนีอย่างหมาเหมือนอย่างที่เคยทำไหม หรือจะพยายามต่อไปด้วย skill ปลุกพลังง่อยๆของแก
คนที่ได้รับการปลุกพลังแล้ว จะมี skill และ rank เริ่มต้นด้วย rank F ที่แทบจะเหมือนคนธรรมดา จนถึง rank S ที่ใครๆก็ต่างเรียกพวกเขาว่าเป็นสัตว์ประหลาด ความสามารถทางร่างกายและ skill ของผู้ปลุกพลังจะเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด แต่สิ่งที่ฉันครอบครองนั้น rank F skill ล่าเหยื่อ rank F ก็คือ skill ที่ฉันไม่เคยรู้หรือเคยได้ยินมาก่อน แต่ด้วย rank ที่กากเดนที่สุด ไม่มีทางที่ฉันจะเอาชนะแบฮยอกซูที่มี rank C ได้ แต่ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง
หืม
ฉันไม่รู้สึกเลยสักนิดว่าฉันจะแพ้
เชี่ยอะไรวะนะ ไม่มีทาง แกได้รับการปลุกพลังขึ้นมาจริงๆนะเหรอไอ้สวะคิมแทฮยอนเนี่ยนะ
นี่มันคือสกิลล่าเหยื่องั้นเหรอ
โอเค
ฉันรู้สึกถึงมานาที่กำลังเคลื่อนไหวไปตามความคิดของฉัน ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่ แค่ฆ่าแกให้ได้ก็จบแล้วปะวะ
มวยอ่อนแปดทิศ หกสิบสี่ฝ่ามือ
อะไรกัน
Yeah. I've been in and out the studio like a student though, working on a movement, yeah, I'll do it cause I'm in the zone and you know that I'm ready for the shows. How it goes, I don't know, but I'm waiting till I'm chose one go, here I go.
การล่า เหยื่อ เสร็จ สิ้นแล้ว ผลจากการ
All these people wanna know what you think of them lately.
ล่าเป้าหมายสำเร็จ แรงของคุณเปลี่ยนแปลง
Do you really love me or do you really hate me?
เป็น แรงอี และ ได้รับสกิลใหม่
On a scale of one to ten, what would you rate me?
ผิวหนัง หินผา
All this social media.
ได้ถูกบันทึกแล้ว